น้องแพรสาวสวยประจำออฟฟิศเป็นผู้หญิงที่ทุกคนยกให้เป็นไอดอล ผิวใสแต่งตัวดี มีกลิ่นน้ำหอมที่สะอาดติดตัวตลอด เธอคือคนที่ใครๆก็เชื่อว่า บ้านน่าจะสะอาดเรียบหรูแน่ๆ เธอสวยจนเพื่อนๆต้องมาขอเคล็ดลับนางฟ้าจากเธอกันเลยทีเดียว เธอจิบกาแฟลาเต้เบาๆ แบบติดแกลม โพสต์สตอรี่คาเฟ่ทุกเย็น และใส่แคปชั่นเสมอว่า เธอรักความเป็นระเบียบและความสะอาด แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังนางฟ้าของเรานั้นเป็นอย่างไร เมื่อเธอได้เปิดประตูเข้าไปสู่โลกของเธอเอง ด้านหลังประตูนั้นชวนอ้วกมาก กองถุงพลาสติกจากเซเว่นอีเลฟเว่นกองพะเนินอยู่ข้างประตู ถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินค้างไว้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนยังวางอยู่บนโต๊ะ บนเตียงแทบจะไม่มีพื้นที่ให้นอน เพราะมีทั้งเสื้อผ้าของใช้กระจายทั่วผ้าปูที่นอน พื้นห้องเต็มไปด้วยขยะ แทบไม่มีที่ให้เดิน โต๊ะเครื่องแป้งนี่ก็ต้องพูดถึง ใบหน้าที่สวยงามไม่คิดเลยว่าเบื้องหลังจะเป็นแบบนี้ ห้องน้ำนี่ก็อย่าให้พูดถึงเลยครับ สุดจะทน และมีคราบเกอะกรันติดอยู่หน้ากระจกและรอบอ่างล้างหน้า เหมือนชีวิตนี้ไม่เคยทำความสะอาดห้องเลยตั้งแต่ย้ายเข้ามา มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนร่วมงานชายที่แอบปลื้มแพร แวะมาส่งของหน้าห้องเธอ แต่เผลอมองลอดเข้าไปพอประตูเปิดแง้ม เขาตกใจมากกับสิ่งที่เห็นจนคิดว่าเขามาผิดห้องหรือเปล่าวะเนี่ย เธอสะดุ้งรีบออกมารับของก่อนจะบอกแบบเขินๆว่า อุ๊ย พอดีกำลังรีโนเวทห้องอยู่นะคะ วันต่อมา เธอกลับมาสวมบทนางฟ้าออฟฟิศเหมือนเดิม แต่ข่าวลือก็เริ่มจะจาย พนักงานในออฟฟิศเริ่มจับกลุ่มเมาส์เสียงกระซิบกระซาบ แพรนั่นเหรอ หน้านี่นางฟ้า แต่ในห้องคือที่ทิ้งขยะดีๆนี้เอง เสียงขอรับเบาๆตามมา แต่ก็ดังพอให้ได้ยิน แม้ลุคนางฟ้าสวยใสของเธอจะเริ่มสั่นคลอน แต่น้องแพรก็ยังคง strong เธอยักไหล่ใส่คำครหาพร้อมเชิดต่อไป สวยไว้ก่อน ห้องรกใครจะเห็น หน้าก็ยังเงาวับ ลิปสติกก็ยังเป๊ะ แล้วสาวๆทุกคนล่ะ มีเคล็ดลับนางฟ้าในคราบสาวชกมก แบบน้องแพรกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย